สวัสดีค่ะ ห้างขายไข่มุกและเพชรพลอยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าโปรโมชั่นให้ได้รับชมกันนะคะ รายการนี้คือสร้อยคอไข่มุกสีมัลติคัลเลอร์แบบ 3 สายค่ะ เป็นการคัดเอาไข่มุกหลากหลายสีและหลากหลายรูปร่างมารวมกันอย่างลงตัวในแนว Natural Look นะคะ จุดเด่นคือเราสามารถสวมใส่ได้ 3 แบบค่ะ สไตล์แรกอย่างที่น้องนางแบบกำลังใส่อยู่นะคะ เราสามารถนำตะขอมาไว้ด้านหน้าค่ะ ก็จะให้ลุคหวานๆ หรือถ้าเราอยากได้ลุคเก๋ๆนะคะ เราก็เลื่อนตะขอไปด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ลุคนี้ก็จะดูเก๋ไก๋นะคะ สามารถใส่กับชุดทำงาน ชุดธรรมดา หรือชุด ไพรเวท หรือออกงานได้เหมือนกันค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ สามารถนำตะขอไปไว้ด้านหลังได้เหมือนกันค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกที่ดูเป็นทางการมากขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าฟังก์ชันการใช้งานสำหรับไข่มุกรุ่นนี้นะคะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ โดยอัญมณีหลักของเรานะคะ ก็หนีไม่พ้นไข่มุกแท้ค่ะ ที่มีความเงาวาวนะคะ ขนาดมุกอยู่ที่ 8-10 มิลลิเมตรค่ะ ตะขอนะคะ ทำจากเปลือกหอยแท้ค่ะ แล้วนำมาแกะเป็นลายดอกไม้นะคะ เราก็จะเห็น texture ของความเป็นเปลือกหอยอยู่นะคะ ไข่มุกทุกเม็ดก็จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ 4,990 บาทค่ะ สำหรับช่วงปีใหม่เราลดให้เลย 30% นะคะ เหลือราคาเคลียร์สต็อกเพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ